จิตอาสา หัว ไว้ครับ มือลง ไว้ครับ
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช ทรงพระเกษมสำราญพระสุขภาพพลานามัยแข็งแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกได้ในวันนี้ ข้าพุทธเจ้าแก่ปวงประชา และสร้างความมั่นคงแก่ประเทศ ซึ่งครอบคลุมการพัฒนาทั่วทุกด้าน ทั้งการอนุรักษ์ศักดิ์สิทธิ์ในสากล อีกทั้งพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสถิตเป็นมิ่งขวัญ ด้วย
ไว้ครับ เราทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้
ท่านประธานและกลุ่มที่สองนะคะก็จะเป็นราชการในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ